แฟนคลับ Official
เอ้ย โอ้ยทุกคนอยู่กับเช้าที่สดใสนะครับผมโอ้โห
ไอ้เหี้ยยอดเป็นเหี้ยอะไร
ฮะ ใส่หัวอะไรมาเนี่ย
ของมังกร
ใส่มาทำไมหูปากใหญ่ชิบหายเลยเฮียปากโคตรโตเลยสัตว์ เฮ้ยอะไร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 
เข้าเข้า เข้าตู้ไหน
เอออะไรประตูอยู่นี่เข้าดีออกไปออกไปออกไปแล้วเข้ามาใหม่เฮียเออ เออเข้ามาใหม่เลยเออไอ้เฮียไม่ใช่อย่างงี้สัตว์เข้าประตูดิล็อกกระจกด้วยสัตว์เออเออ
อ๋อเข้าประตู
what the fuck ไอ้เหี้ยเข้าดีๆดิเข้าอย่างงี้พังหมดดิบ้านน่ะเอาแล้ว
ไม่ใช่หอเราพี่
แล้วเราได้อะไรบ้างอะจากที่เราไปเข้าค่ายมาได้ได้อะไรบ้างเนี่ยมันมีกล่องอะไรวะเฮ้ยมี
ได้เหี้ยเลย
Vichy phone กับอะไรเนี่ย Vichy nation card อ๋อเราเป็นพลเมืองวิชชี่ใช่ไหมเราเลยต้องมีเนี่ย
เออแต่ผมไม่มีดิ
เอาไม่มีบัตรประชาชนเหรอ
เออบัตรประชาชนไม่มีไม่ได้ทำ
เอาไอ้เหี้ยต่างด้าวไอ้เหี้ยเถื่อนนะฮะคนเถื่อนเอาก็ไม่มีก็คือต่างชาติแหละเออสูดอากาศข้างนอกเลยว่าเชียงใหม่มัน
เจ้าพ่อมึงเหรอ
อ่า หอมจริงเลย
เหม็นชิบหายเลยเหี้ยตดยอดเนี่ย
อะไรวะไม่มีตดอะไรอ่ะเออ
หอมจริงเลยพี่ตดยอดเนี่ย
เออเออเออสะท้อนทำไมล่ะไอ้เหี้ยอุ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับผมเพื่อสูดอากาศยามเช้านะครับผม
ไปตลาดดีกว่า
ตลาดเหรอไหนตลาดอ่ะ มันอยู่ไหนวะ
Time set day เคพี่เช้าละไป
เอาตลาดเขาเปิดตอนเช้าเช้าเย็นๆไม่หรอเอ้ยเช้าเช้าแบบโอ้โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้โหกูเดินนี่เจ็บทีเลยไปไปไป
<laughs> ก็พี่นี่ไงเช้าแล้วพี่เออ
เออเอ้า
ตลาดเนี่ยโว้
เอ้ยเขาบอกว่าวันนี้เขาจะมีขายของเก่าที่ตลาดด้วยเขาบอกว่าเป็นของลดราคาเราต้องไปหาเราต้องไปหาละเพราะว่าของลดราคานี่เป็นสิ่งที่ดีถึงมันจะเป็นของเก่าก็เถอะแต่คิดว่าน่าจะพอใช้ได้ต้องมีของใช้ได้บ้างแหละเอาจริงๆใช่ไหม
อืมแล้วตลาดอยู่ไหนอะพี่
น่าดิเฮ้ยนี่ป่ะในนี้ป่ะอะไรวะ
เอ้ยพี่ตัวเหี้ยเลยอะตัวเหี้ยเลยอะ
ไหนอะ ไหนวะฮะอะไรอะหมาไงมาทำอะไรลูกหนูเฮ้ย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 มันกัดหนู อ้าวคนขายของไปไหนวะไอ้เหี้ยปกติเขาจะมาอ๋อเขาบอกว่าเขามีบริการขายหน้าบ้านด้วยเรารอหน้าบ้านดีกว่าเขาจะมาปะวะไอ้เหี้ยไหนวะ
บริการขายบ้านใครบอกมึงวะวะฮะ
<laughs> เมื่อกี้เขาประกาศไงไม่ได้ยินเหรอไอ้เหี้ย
เออไม่ได้ยินเลยหูหนวก
เอากูกูรอละกูรอละอ้าวมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> มึงทำอะไร
ประกาศให้มันกัด
โอ้ยจะบ้าเหรอต้องการให้มันกัด
มาแล้วพี่ไม่ได้กัดพี่แล้ว
เฮ้ยเหี้ยโอ้ชิตชิตมาแล้วไอ้เหี้ยฮะอะไรวะเอ้าไม่เห็นกัดมึงเลยไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยคนขายของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไงพูดถึงก็มาเลยไอ้เหี้ยไอ้การไอ้การคนขายของมาแล้วเฮ้ยเอ้าไอ้การ
โอ้สวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับเออ
วันนี้ผมมีอะไรจะมาขายแนะนำนะครับ
ครับขายอะไรครับ
มันก็คือหุ่นยนต์ น้องกานต์
Q at E
เอาไม่ใช่ครับ หุ่นยนต์น้องตังครับ
T
รอบนี้
Y P E เท่ากับด็อก
อะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่ทราบว่าคุณสนใจไหมครับ
อ้าว คุณคุณคุณเดี๋ยวผมซื้อเลยคือคุณช่วยเคลียร์มาอะ
สามารถทำ อะไร อ่าใช่ครับ
กูเคลียร์แล้วไอ้สัส
อันนี้คือหุ่นยนต์น้องตังครับ สามารถทำได้ทุกอย่างเลยครับผม
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
เป็นการ ชาร์จแบตนะครับผมเป็นตุ๊กตาครับคุณ
แป๊บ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 หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ยกำลังขาย
เออรู้แล้วเสียงเบาแป๊บนึง เดี๋ยวกูเป่าเองไหม เอ้าคุณมาทำอะไรเนี่ยโหล
เอามาขายหุ่นยนต์น้องตังไงครับ
แล้วมันมีดีอะไรครับเนี่ยหุ่นยนต์น้องตัง
เอ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์ครับอันนี้เป็นตุ๊กตาชาร์จแบตครับผม
อ๋อตุ๊กตายางชาร์จแบตอ๋อ
ใช่ครับ มันสามารถทำให้คุณได้ทุกอย่างเลยครับ โดยเฉพาะกับน้องกานต์เนี่ย น้องกานต์สามารถปลดปล่อยได้ทุกอย่างเลยครับผม
อ๋อโอเคอุ้ยมันขยับได้ด้วยเหรอเมื่อกี้
ใช่ครับ อ่า สมมุติ
ฮะ
กระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เห็นไหมครับ
เอ้าเอาไอ้พุดดิ้งมาขายของทำเหี้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ปลอมตัวเหรอ
อุ๊ย ความลับแตก อุ๊ย แป๊บ แป๊บ แป๊บนึงครับผม
เออ
ไม่ได้ครับ
อะไรวะไอ้เหี้ย
กี่บาทครับ
อ้าว
กี่บาทครับ
เอ่อ สองร้อย ครับ
เอ้ยเดี๋ยวดิไอ้เหี้ยโอ้โหเขายัง
โอ้ ขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังบอกสรรพคุณไม่หมดเลยเหี้ยอันไหนไหนกระโดดแล้วทำไงต่อครับกระโดดแล้วไหน
อ่าสมมุติว่าคุณอยากให้เขาทำอะไรครับผม
ให้ให้
อุ้ยเย็ด
เฮ้ย อยากให้ อยากให้คุณหยุดฝนหน่อยครับ
หยุดหยุดฝนหน่อยฮะหยุดฝนหน่อยเอ้ามันไม่มีแบบระบบเสียงพูดอะไรหรอฮะมันเงียบไปหน่อยอ่ะรู้แล้วรู้แล้วมันเงียบไปอ่ะ
อุ๊ย นี่ไงหยุดแล้วครับ อ่าลองพูดว่าน้องกานต์สุดหล่อดิครับ
หยุดฝนเฮียไม่เห็นตกเลย
น้องการ หล่อ
เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ขอดังๆ
น้องการสุดหล่อ
เห็นไหมครับ
โอ้โห
ซึ่งแบตเนี่ย ถ้าชาร์จเต็มร้อย เราจะชาร์จแค่ สามสิบ นาที สามารถอยู่ได้ยาวนานถึง สามวันเลยครับผม
อ๋อ โอ้โหสามวันเลยเว้ยไหนไหนมี option
ใช่ครับ
option อะไรที่เด็ดที่สุดไหมแบบว่า
สามารถ เอ่อ ทำการกระทำได้ทุกอย่างครับ อยากให้ลองเหรอครับ
เอาไม่ไม่ไม่อยากอยาก
ดิส ไม่ไม่ดิสเออไม่ Discord พี่ Discord มันแจ้งเตือนพี่เออ
อ่า สมมุติว่า เอ่อ อยาก เอ่อ ไปเปิดประตูบ้านคุณยอดให้หน่อยครับ
ได้เลย
รู้จักเหรอ
อุ้ยฮะ
นี่เห็นไหม
เอ้ย
เอ้ยนายสุภวิทย์นายสุภวิทย์ครับนายสุภวิทย์นะ
เอ้ยโอ้เชดไหน
โอ้เห็นไหม
ไหนลองเปิดห้องมิสเตอร์
ทำได้ทุกอย่างเลยครับ
อุ้ยทำทำทำ
ธีรพัฒน์คูศรีดิมิสเตอร์ธีรพัฒน์คูศรีอ่ะเอ้าไปไหนแล้ววะเอ้าเ
เอ้า
อ้าว
อาไปไหนล่ะ
อ้าว
ฮะ
อ้าว อ๋อ อยู่นี่ครับ
อ๋อ
ขอโทษทีครับเรามาเปดารวน
อ๋ออ่าไหนเปิดห้องนายมิสเตอร์ธีรพัฒน์คูศรีดิ
โอ้ยทำถูก
นี่
เอ้ย
อ๋อเหี้ยไอ้ทำถูกใจเหรอไปพันห้า
สนใจไหมครับ สนใจไหม
ส่วนส่วนครับส่วนส่วนไอ้ให้คุณหัวเขียวจ่ายเลยครับ
สองร้อยครับสองร้อย
จ่ายแล้วพันห้า กูจ่ายมึงเป็นหมื่นเลยสัตว์
<laughs>
<laughs>
อ่า โอเค ผมมาขายแค่นี้ครับ ขอให้สนุกกับสิ่งของตุ๊กตายางนะครับผม
อ๋อโอเคครับ
ครับครับไอ้มังกรไอ้มังกรครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครั
Let's go
บ อ้าวชิตโอ้ยเหี้ยแบบปากเหม็นอะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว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 เป็นอะไรเอ้ยเอ้ยไหนไหนมึงลองใช้มันดิไอ้เหี้ยมันมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยมึงลองสั่งมันนั่งก่อนดิเออต้องมานั่งคุยกับมันก่อน
เฮ้ยนั่งดิ
ไม่ใช่เหี้ยเอาหุ้ยโอ้โหรู้ด้วยว่าให้นั่งเก้าอี้เหี้ยเออเอามึงลองอะฮะ
เหี้ย
<laughs> เอามึงสั่งวันนี้ว่าให้ทำอะไรอะสักอันนี้
ไอ้ทำให้กูทำทำให้กูลุกหน่อย
ทำไงวะ
เออเอาดิไหนดูดิมันจะฉลาดไหมดึงดึงไข่มันเออเฮียอุ้ยเฮียของดีไอการดีวะเฮีย
เอาเหี้ย กูตายเร็ว
เออเอามามากูสั่งบ้างกูสั่งบ้างกูสั่งบ้างเออ เจ้าไป ไอ้หัวเขียวเอ้ยพูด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 รับทราบครับด้วยเออ
รับทราบครับ
เออไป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 หาหัวเขียวดิ
ไหนวะ
ไปไหนวะเออเอ้าเอ้ายังเข้าห้องนี้ไม่ใช่เหรอ อ่าเปิดได้แป๊บนึง
ทำการตรวจคน
โหนเอ้ยมันไปไหนอะอ๋อ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ช่วยกูด้วยพี่
อะไรไปไหนอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้มันน่ากลัวเลยตัวตุ๊กตาเหี้ยเดี๋ยว
ใช่เหรอเอ้ยตุ๊กขึ้นชื่อว่าตุ๊กตายางไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเบล
เอ้ยถอดถอดเอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่เออไป ไปอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวเราลอยการกลับห้องมาดีกว่ามานี่มานี่เดี๋ยวเราเก็บตุ๊กตาไว้ตามมาตามฉันมาตุ๊กตาไว้ในห้องไอ้การเอานั่งเนี่ยนั่งรอเนี่ยนั่งรอเนี่ยเออโอเคโอเคโอเคไอ้การ
คุยเลย
กูทิ้งไปแล้วเฮียมึงกลัวไหมเหรอ
ทิ้งเหี้ยแพงชิบหายเป็นหมื่นเลยครับพี่
เอาตามมาดิมาดิมาดิกูทิ้งไปแล้วมึงมาดูมึงมาดูตามมาเร็วทิ้งไปแล้วเออเนี่ยทิ้งไปแล้วเออนี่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 
ไหนอ่ะ อี
ทิ้งไปแล้วเว้ยทิ้งไปแล้วเว้ยเฮีย
ทิ้งแล้วเหรอพี่
เออทิ้งแล้วเฮียใช่เชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเฮียอะไรอ่ะเอาลองเข้าไปดูเฮ้ยอะไรเขาไปดูก่อนนี่แหละเออเข้าไปเข้าไปดูอ่ะ
ฮะ โอเคโอเค
เออเข้าไปอ่าไอไอพุดดิ้งอ่าปิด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 เบนล็อกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกจากข้างนอกแล้ว
เอ้า
โอ้ชิตหรอ
เฮ้ยไปเกยอดทุบทุบวักวักวักออกไปก็เกยอด
เอ้ยไม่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  เอ้ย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 มันคงไม่โง่หรอกวะเอ้ยมันคงโง่แหละคำสั่งพวกเนี้ยเฮีย
ถ้าทำถ้าทำก็ฉลาดเหรอวะ
เอ้ยอะไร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 มึงอะไรมึงทำอะไรคุณยนทำอะไรเนี่ย
ขอมีเสียงด้วยขอมีเสียงด้วย
เอ่อระบบระบบระบบรวนไม่เข้าใจคำถามโปรดพูดอีกครั้ง
เอ่อสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะลองให้ใช้งานให้ดูไหมครับ
เขาเขาครับดีครับดีดี
อ่าโอเคครับต่อไปครับเอ่อตุ๊กตาไปนู่นครับไปตามหาหัวเขียวแล้วก็เซตยอมนะครับ
คำถามเฮียอะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยวจะทำความเข้าใจดูครับ
ตามหัวเขียวไปแล้วก็เอาไอ้นั่นยัดใส่ด้านหลังครับแล้วก็อ่าครับผม
เอามันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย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 อะไร
ระบบเรดาร์บอกว่าอยู่บนนี้
ใช่เหรอเฮ้ยรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยแล้วกูขึ้นไปไม่ได้กูขึ้นไป
เอ้ยเหี้ย
เกมเซนส์ดีนะเนี่ย
ไม่ได้ วะไหนวะไหนวะ
ช่วยกูด้วย
อะไรวะเอ้
อยู่นี่ไงเจอ
หยุดเดี๋ยวนี้
ยเอ้ย
จริงด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ยเหี้ย
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องนี่ไม่ต้องนี่
อะไรอะไร
เอ้ยซ่อมด้วยซ่อมด้วยบร
มานี่เลย
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัส
เอ้ยซ่อมด้วย
ไอ้การไม่ชอบแบบปกติมึงเกย์เนี่ย
เหรอเกย์เหรอ
เออ
ต้องการสั่งคำสั่งปิดฝนไหมแค่พระเจ้าปิดฝน
โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งของดีว่ะเอ้าเอ้ยเอ้ยเชี่ยวันนี้ไอ้การไม่เกย์ว่ะทุกคนโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราก็
เฮ้ยเรียบร้อย
อย่าทุบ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 
ทำให้ไอ้การไม่เกย์เรียบร้อยแล้ว
อย่าทุบเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้
ต้องสั่งอะไรอีกไหมต้องสั่งอะไรอีกไหม
ไป
เอสตูน้องการ
เออ ฮะใครเป็นเย็ดตู่กูวะไอ้เหี้ย
เอ้ยอะไรวะเออเออไปไปไปเลยไปเลยลูกไปเลยลูกไปเลยลูกเออ
ไปไหนไปไหนเอาไปทำอะไร
อะไรแล้วครับไปแล้วไปเลยครับไอ้เหี้ยวันนี้
ไปไหนวะ
ทุกคนวันนี้การแม่งมาแปลกว่ะแม่งแบบว่าแม่งมาแบบเป็นคนดีอ่ะไอ้เหี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอเคครับทุกคนก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่ดีแบบนี้เราก็จะขอบคุณมันมากเลยนะครับผมมันก็จะกลายเป็นคนปกติแล้วอันนี้คือการทดสอบไอ้การนะครับผมว่าจะเกย์เปล่าในที่สุดมันก็ไม่เกย์แล้วนะครับผม
อยากรู้ชุดอ่ะ
อะไรของมึงไอ้เหี้ยไอ้ควายที่หุ่นยนต์มันไม่เอามาเอาอะไรเนี่ยฮะ
คนมันฟินกว่าวะฮะ
เฮ้ยโอ้โห เอามังกรมังกรมังกรใหญ่กว่า
ฮะ
มังกรใหญ่กว่า
มังกรใหญ่กว่าเหรอ
เออเออมึงทีพีมังกรมา
ช่วยเหอะมังกรมันทำทำน้อยทำน้อยมังกรอ่ะมังกรรู้มังกร
เออ เฮียตายห่าเลยเฮียโอ้ยเดี๋ยวทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเฮียโอ้ชิต
เธอ เธอยังแสนวิเศษ เธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยน ดังวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมี